ครับผมมาที่คู่ที่ 8 กันบ้างครับ วันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์เดี๋ยวเราไปกันช่วงท้ายนะครับวูฟเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพี่วันอาทิตย์2 ทุ่มวูฟทรงเป็นไงพี่ที่พี่เม้งตามมาช่วงหลัง
วูฟก็บุกหนักไงถอยหลังไม่เป็น เจอใครก็สู้หมด
ๆก็แพ้ไป9พี่จาก10 เกมหลัง
นั่นแหละโดนไปกี่ลูกแล้ว
<laughs> ก็โดนเยอะสุดอะพี่ในพรีเมียร์ตอนนี้ก็
เขาก็ไม่กลัวนะก็เล่นแบบนี้อีกอ่ะผมไม่รู้ว่าจะเล่นแบบนี้อีกไหมเนี่ย
ไม่กลัว พี่ว่าจะปิวไหมแกไอโอนิวเนี่ย
คือ
ถ้ามันยังไม่เปลี่ยนอะ
มันก็หาตัวเลือกยากนะผมว่าและด้วยนักบอลเนี่ยวูฟแม่งขายตัวดีๆปี2ปี3ปีหลังอ่ะ
ครับ ครับ
หมดแล้วอ่ะผมว่าสโมสรบอร์ดบริหารเขาก็คงรู้ด้วยว่าศักยภาพนักบอลมันประมาณเนี้ยนะ
ครับแมนซีละพี่ ฝั่งทีมเยือน ชนะฟูลแลมมา3-2ขาดโรดี้ ขาดเดอะบอย ที่เหลือยังพร้อมเล่นพี่คิดว่า2ตัวเนี้ยที่เป็น key man สำคัญขาดไปแมนซิตี้ขาดความน่ากลัวแค่ไหน ทั้งโรดี้ทั้งเดอะบอย
ที่เห็นชัดก็คือตรงกลางเนี่ยมันไม่กระชับ มาเตโอโควาชิชช่วงหลังมีอยู่เกมหนึ่งอาจจะยิง2ลูกอะไรต่างแต่ว่า
อ่าครับ
ระหว่างเกมเนี่ยตรงกลางมันผิดพลาดเยอะเสียการครองบอลง่ายคือไม่ว่าคุณจะเอาริโก้ลูอิสเข้ามา
ครับ
เล่นกับโควาชิชหรือว่าคุณจะ invert ใครเข้ามาหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมว่ามันไม่กระชับรัดกุมมันไม่เหมือนตอนโรดี้ยืนอยู่ แล้วเวลา
อืม
บุกขึ้นไปจะเอาประตูเขาอ่ะเขาตั้งรับแน่นๆน่ะผมว่าโรดี้มันเนียบกว่าโควาชิชมันอาจจะได้ลูกหวือหวาแต่บางทีมันพลิกซ้ายพลิกขวาหลุดโดนเขาจิ้มปุ๊บเสียบอลอะไรเงี้ยหรือบางทีหน้ากรอบมันก็ยิงมา3ลูกแล้วใช่ไหม
อืม อ่า ครับ
แต่ผมว่าประสิทธิภาพโรดี้มันแน่นอนกว่าอีกจุดหนึ่งก็คือเดอบรอย
ครับ
โดยเฉพาะเวลาที่ บุกเขาแล้วจะเอาประตูเนี่ยถ้าบอลนั้นปีกสองข้างมันขยับไม่ออกล่ะแจ็คเกรลิช
อืม
หรือว่าจะเป็นโดกูหรือเป็นซาวินโย
อ่า
หลบไม่ได้ตัวหลบไม่ได้อะทีนี้แป๊กเลยนะเพราะตัวในไม่มีแล้วกุนโดกันเนี่ยพี่ว่ามันแทบจะหมดแล้วอะ
อืม สภาพด้วยป่ะพี่อ่าครับ
เล่นไม่ได้ดีสักนัดหนึ่งมีนัดดีนัดที่เล่นดีนัดเดียวคือแชมเปี้ยนส์ลีก
อ่าครับ
กลางสัปดาห์นัดนั้นนัดเดียวเลยนอกนั้นพรีเมียร์ลีกตัวจริงเนี่ยบอกเลยว่าฟอร์มน่าผิดหวังทุกนัด
และการที่ไม่มีตัวรับแบบแท้ๆที่เล่นเกมรับตัดบอลได้ดีๆเนี่ยมีผลเยอะไหมพี่กับ
นี่ไง ที่บอกนี่ไงเพราะไม่มีโรดี้แล้วพอเกมรุกไม่มีเดอบรอยเนี่ยปีกซ้ายปีกขวาไปไม่ได้แล้วใครจะเปิดบอลโดยเฉพาะแนวลึก
อืม อ่าอ่า
หรือบอลด้านข้าง
ครับ
บอลได้เสียฟิลโฟเดนเนี่ยมันครองบอลเหนียว
ครับ ครับ
แต่มันต้องมีตัวเล่นด้วย
อืม
มันทำเองเข้าไปเนี่ยโอ้ยาก เนี่ยขาดโรดี้ขาดเดอบรอยมันเลยเป็นแบบนี้ตามความคิดผมนะ
ครับ
มันส่งผลค่อนข้างชัด
แล้วปีกอย่างโลกูอะพี่ จะทางซ้ายจะใช้กิริตก็ดูยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันจะใช้โดกูก็เหมือนกันแทบไม่ต่างกันต่างกันแค่จังหวะการเล่นพี่เมงคิดว่า ตรงเนี้ยจะเป็นผลเสียกับแมนซิตี้ไหม
ตอนนี้เกมรุกแมนซิตี้อ่ะมันตันแล้ว มันความหลากหลายมันน้อยลง
ครับ
ด้วยการไม่มีเดอบรอยน์กุนโดกันโรยลาลงไป
ครับ
แจ็คเกรลิชครองบอลดีเรียกฟาวล์ได้แต่ทะลุทะลวงก็ลำบากเพราะเราก็รู้ว่าเขาก็ไม่ได้จี๊ดจ๊าดอะไร
ครับ อืม
ส่วน โดกู ทะลุทะลวงดีแต่ไม่แน่นอน จังหวะไปน่ากลัวแต่ว่าถ้าวันไหนโดนเขาดักได้ก็ไปไม่เป็นเลยแล้วลูกเปิดลูกอะไรเนี่ยเอาแน่ไม่ได้มีลูกล่าสุดที่ยิงไซส์ก้อยอ่ะ
อืม เต็มเท้าไป
แสกหน้านั่นน่ะมันจะมีลูกพิสดารแบบนั้นให้เห็นนานๆทีแต่ลูกง่ายๆลูกแบบว่าลูกบรรจงเปิดหรือลูกนี้อะไรเงี้ยมันจะเป็นปัญหาความแน่นอนเอางี้ดีกว่าส่วนซาวินโญ่คิดว่าร่างกาย
อ่า
มันต้องปรับตัวหน่อย
ยังบางไปเหรอพี่
บางไปเล่นพรีเมียร์ลีกเล่นไปสัก45นาที60นาทีพอมันโดนเขาเตะเขาล่อหน่อไม้หนักๆเนี่ยแม่งเดี้ยงละ
อืม
ขัดละ
เริ่มน่วมแล้วเริ่มส
เริ่มขัดละ แล้วไปเจอไปติดทีมชาติไปเล่นเกมทีมชาติเดินทางไกลกลับมาเล่นอีกซ้อมอีกเล่นอีกสัปดาห์2เกม ผมว่าซาวินโญ่ร่างกายมันยังไม่ถึงนะณตอนนี้นะ
ครับ
มันมีปัญหาตรงนี้นะ
คิดว่าเกมนี้ออกหน้าไหนดีพี่เหนื่อยไหมแมนซิตี้เยือนวูฟ
ผมว่าถ้าวูฟเล่นเหมือนเดิมทรงเดิมคือไม่กลัว
ครับ
บุกใส่อ่ะผมว่าโดน โดน
ความแน่นอนใช่ไหมพี่
เพราะแมนซิตี้ต่อให้เขาอาจจะไม่ดีเกมไม่กระชับมากแต่ข้างบนเนี่ยเขาพร้อมยิง แล้ววูฟเนี่ยกองหลังเนี่ยมันก็พร้อมโดนเหมือนกัน
ครับ
ผมว่า แมนซิตี้ชนะได้
ขาดไหมพี่
ขาด
3-1 3-0ดีพี่หรือประมาณไหน
3-1มีโควต้าเสียประตู
ทุกนัด
ลูกหนึ่งแมนซิตี้ตอนหลัง
อ่าครับพอหมดจากแมนซิตี้ครับอันนี้ก็คู่ต่อไปคู่รองสุดท้ายนะครับคู่เอกประจำสัปดาห์นี้ครับลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีครับผม จ่าฝูงลิเวอร์พูลครับชนะพาเลซมาถือว่าเหนื่อยไหมพี่1-0
ผมว่ามันเป็น ครึ่งหลังที่เล่น เอาผลแข่งขันเน้นแท็กติกแล้ว
ครับ
ครึ่งแรกเนี่ยโอกาสที่จะยิงมีเยอะมากนะแต่ยิงไม่ได้
ครับ
เพราะว่าพาเลสเนี่ยสภาพเดียวกับวันที่เล่นกับแมนยูอ่ะ
ครับ
มันความเข้มข้นมันหายไปมันไม่บี้มันไม่ press มันไม่อะไรมากมายทำให้ลิเวอร์พูลเล่นง่ายแต่พอลิเวอร์พูลได้ประตูอย่างที่ต้องการแล้วเนี่ยครึ่งหลังเขาก็ รักษาสกอร์เป็นแบบเนี้ยกับเกมกับวูฟจำได้ไหม
ครับ
ที่โดนตีเสมอ
อ่า
แล้วมาได้จุดโทษแล้วชนะเนี่ยมันออกครึ่งๆกลางๆเนี่ยจะบุกก็ไม่บุก
ครับ
นี่คือปัญหาที่อาร์เนอร์สล็อตต้องไปทำให้มันสมดุลหน่อย
ครับ
จะรับให้แน่นก็รับเลยหรือจะบุกเอาลูกที่2ที่3ก็เอาให้มันชัดเจนเพราะถ้าเล่น
อ่า
จะบุกด้วยจะรับด้วยเนี่ยนักบอลมันผิดธรรมชาติ
อืมจังหวะเกมมันก็เสียไปด้วยใช่ไหมพี่
ใช่พอมาถึงพาเลสปุ๊บ เอาละทีเนี้ยรักษาสกอร์ชัดเจนกว่าวันที่เจอวูฟ
อ่าครับ
ถอยมาพอสมควรแล้วก็รอสวนได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เบอร์9เหรอพี่เมงสำหรับลิเวอร์พูลนูนเยสกับโชต้าพี่เริ่มสลับกันเล่นละพี่มองว่าเกมเนี้ยน่าใช้ใครสำหรับในการเจอเชลซี
คือผมมองว่าตัวผมอะผมชอบนูนเยส
เมื่อกี้ฮูสกอร์ก็คาดเดาว่านูนเยสจะได้ลงก่อนเกมนี้
แต่ว่า อาร์เนอร์สล็อตเนี่ย ถ้าจะเอาเป็นเกมเขาต้องเลือกโชต้าก่อนคำว่าเป็นเกมนี้คือรับส่งบอลพักบอลลงมา
อืม อืม
ออกซ้ายออกขวาตรงเนี้ยโชต้า ทำได้ดีกว่านูนเยสแต่ถ้าเอาแบบ ทะลุทะลวง เอาแบบว่าเปิดเกมเลยเนี่ยผมว่านูนเยสมันดุดันกว่า
อืม
ได้ลูกดุดัน
ตันกองหลังได้ด้วยใช่ไหมพี่โอ้โหแล้วปีกซ้ายแล้วพี่
ใช่
กักโป กับดีอาร์ส
สองคนนี้นี่นะรักพี่เสียดายน้องถ้าเอาเร็วนี่ต้องเอาดีอาร์ส
อืม ครับ
ถ้าเอาจังหวะฝีมือต้องกักโป สองคนนี้มันสองคนสองสไตล์เลยแต่ผมชอบดีอาร์สตรงที่มันทะลุทะลวง
ครับ
แล้วปีนี้มันหลากหลายขึ้นนะ
อืม ครับ
ปีแรกๆเนี่ยอยู่ริมเส้นอย่างเดียว
อ่า
ลูกล่อลูกชนเข้ามาในหรือว่าพลิกแพลงมีน้อยแต่ปีนี้เดี๋ยวเข้ามาเล่นข้างใน
อือหือ
เดี๋ยววิ่งตัดไปข้างหน้า เพื่อนเปิดยาวที่มันหลุดเข้าไปยิงอ่ะโกนาเต้เปิดอ่ะนั่นน่ะ
อ่าครับ
เริ่มจะหลากหลายขึ้น
อืม
มันถึงได้เป็นตัวจริงไง
อ่าแต่ว่ากักโปก็เอาไว้รอเปลี่ยนเกมถ้าตัน
แต่กักโปลงมาก็
อืม
ไม่เสียบทเพลงเหมือนกัน
โอ้เพราะว่าจังหวะยิงก็ต้องยอมรับอยู่แล้วพี่ว่า
ใช่ เรื่องยิงประตูเนี่ยต้องบอกว่ากักโปเนี่ย
ยิง
หวังผลได้มากกว่า
แล้ว การที่ขาดอลิซอนล่ะพี่คิดว่ากับเกมใหญ่อย่างเงี้ยจะส่ง
ผมเห็นลิเวอร์พูลไม่มีอลิซอนเนี่ย หลายเกมมากในรอบหลายปีที่ผ่านมา
ครับ
ไม่ว่าเป็นเคเลเฮอร์ลงมา เมื่อไหร่เนี่ยแม้กระทั่งเกมนัดชิงฟุตบอลถ้วย
ครับ
ผมก็ไม่เห็นมันผิดพลาดอะไรแบบน่าเกลียดนะ
ครับ
เนี่ยจริงๆเนี่ยเรานั่งนึกมาเนี่ย ไอ้เคเลเฮอร์เนี่ยลูกที่มันน่าจะโดนมันเซฟได้
อ่าครับ
บ่อยมากแล้วก็ลูกผิดพลาดง่ายๆเนี่ย ไม่ค่อยมีแทบจะไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไม่น่าจะส่งผลมาก
ครับ ครับ
ไม่น่าส่งผลมาก
มาทางฝั่งทีมเยือนบ้างครับพี่เมงครับฟอเรสเสมอ เชลซีเสมอกับฟอเรสมา1-1ในบ้านตัวเองพี่แต่เกมนี้ขาดกูกูเรย่าโฟฟาน่า คนที่จะเล่นแทนเรนาโตเวกา น่าจะยืนแบ็กซ้ายแล้วก็เอาดิซาซี่ลงมาเซนเตอร์อันเนี้ยส่งผลไหมพี่แผงหลัง
ตรงเนี้ยที่น่าเป็นห่วงตอนแรกอะผมเห็นลิเวอร์พูลประกบเจอเชลซีนะ ถ้าเชลซีครบๆเนี่ยผมยังมองว่าลิเวอร์พูลอาจ
ครับ
จะชนะลำบากแต่พอเรามาไล่เรียงรายชื่อกองหลังแล้วเนี่ยโอ้โหน่าเป็นห่วงจริงว่ะ เพราะว่า มันจะเหลือตัวเลือกน้อยแล้วอะโฟฟาน่ามันคือตัวหลักนะ
อืม
ปกติโฟฟาน่ามันยืนอะโควิล อาจจะมีชาโลบาเอ้ยไม่ใช่ไออะไรนะ อีกตัวนึงอะ มาสลับดิซาซี่บางทีก็มาบางทีก็ไปเป็นแบ็คขวา
อ่าครับ ครับ
แต่ว่าหลักๆก็คือโฟฟาน่า
อ๋อพี่เมงจะพูดถึงโทซินใช่ไหมตัว
มีโทซินนะตอนหลังมาแล้ว
ซิน เพิ่งกลับมา
โยงๆเหมือนกันอ่ะ
ยงเป็นสไตล์เดียวกันแทบจะหมดเลย
ผมก็เลยมองว่าโอ้โหทีนี้หนักถ้าสมมุติว่า เอาโควิลยืนกับดีซาซี่เนี่ยดีซาซี่แม่งช้า
อืม
ช้าแล้วก็ ถ้าเป็นโทซิน ใหญ่จริงแต่ว่ามันก็ไม่คล่องตัวอีกเนี่ยมันเป็นปัญหาละ
ก็ได้ใหญ่ ครับ โอ้โหแล้วถ้าอาบาเลชิลนี่ก็ยิ่งหนักเลย
บาเดียชิลนี่มันสายเชิงไงคือปัญหาของเชลซีเนี่ยนะ
ครับ
เซนเตอร์แบ็กตอนหลังเนี่ยซื้อสายเชิงเยอะไง
ไม่มีตัวตันใช่ไหมพี่
ไอดิซาซี่ดูเหมือนจะชนกระเด็นหรืออะไรแต่มันช้า
ครับ
ช้ามาก
โควิลยังแบกไม่ได้เหรอพี่สำหรับพี่เม้งดูมันดีขึ้น
ได้อยู่แต่บางทีจังหวะมันเหวอมันก็เตะผิดเตะปิ้นเตะส่งให้เขาก็มีเนี่
อ่าอ่าอ่า
ยคือลูกประสบการณ์ไงเซนเตอร์ ของเชลซีเนี่ยความเก๋าอย่างเดียวเลยชั้นเชิงลีลาหรือว่าทางบอลโอเคแต่ว่าลูกประสบการณ์บางทีเล่นอยู่ดีๆไปส่งให้เขาอย่างเงี้ยหรือลูกหน้าเตะทิ้งไปหวงบอลอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็จะเสียประตูง่าย
อืม อ่าครับ กองกลางล่ะพี่เอนโซกับไคเซโดสองตัวเนี้ย มันจะลงตัวกันได้จริงไหมพี่
มันก็มีปัญหาเหมือนที่ผมบอกว่าคือ ถ้ามาเลสกาเล่นบุก อยู่ตลอดเวลาเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยมันจะแบกไม่ไหว
ครับ
เอนโซมันวิ่งได้ไหมอะ box to box มันไม่ใช่
ได้
ไกเซโดหลังแอ่นเลยเพราะว่าปีกซ้ายปีกขวากับโคพาลเมอร์มันไม่ได้มาช่วยกันนะเพราะนั้นเวลาเชลซีเล่นกับใครที่ผมบอกอ่ะ
อืม
เขาบุกบุกด้วยมึงบุกกูบุกมึงทีกูทีเนี่ย เล่นไปเล่นมาเชลซีก็จะโดนเสียประตูเหมือนกันเพราะว่าตรงกลางมันแบกไม่ไหว
อืม ชะลอไม่ได้ด้วยเออ
ใครจะขึ้นลงได้ตลอดล่ะใช่ไหม
เออหมดหมดเหมือนกันแนวรุกแล้วพี่ตอนนี้ดูเหมือนจะลงตัวแล้วบาดูเก้ขวาพาวเมอร์ ซานโชซ้ายแล้วก็หน้าเป้าเป็นแจ็คสันคิดว่าชุดเนี้ย ดีพอในระยะยาวไหมพี่
ระยะยาวเนี่ยต้องดูว่ามาดูเอเก้เนี่ยสม่ำเสมอไหม
ครับ
มันเป็นปีกที่ความแน่นอนมีน้อยนะ อาศัยจังหวะวูบวาบจังหวะ ฉาบฉวย
ครับ
แต่ว่า ความเป็นเกมสเต็ปบอลปุ๊บปั๊บเข้านอกออกใน มันไม่ใช่มันเป็นฟุตบอลไปข้างหน้าไอ้นิโคลัสแจ็กสันก็ไปข้างหน้า
อ่า
โคพาวเมอร์นี่ก็พยายามจะไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นฟุตบอลเชลซีปุ๊บพอตัดบอลหรือได้บอลปุ๊บมันจะไปข้างหน้า
โอ้โหสุด อืม พุ่งกันหมดเลยเออ
นี่คือ ปัญหาที่ผมบอกว่าความสมดุลเนี่ย
อืม
มันยังไม่เกิดแล้วถ้าไปข้างหน้าเรื่อยๆเนี่ยไกเซโดกับ เอนโซมันก็แบกไม่ไหว
ครับ
มีซานโชยังมีจังหวะจากโคนหน่อย
ครับ
นอกนั้นนี่พุ่งทุกตัว
ฟอร์มทีมชาติพี่พาวเมอร์ไม่ดีเลยจะส่งผลกับการกลับมาสโมสรไหม
นี่ผมว่าไม่มีผลหรอกเพราะว่าโคพาลเมอร์เนี่ยเขาเรียกอะไร character มันดี
อืม
character มันดี
เด็กมันมั่นใจ
ใช่
ไม่สนหรอกแล้วยิ่งกลับมาเชลซีมีแต่คนรักโอ้โห
มันไม่เครียดนะมันเล่นฟุตบอลผมเห็นนะ
เทียบบูโน่บูโน่ดูเครียดตลอดเวลาเลย
บูโน่แม่งหน้าตาแม่งมีธุระทั้งวันนะ ไม่ใช่บางทีถ้าเจอนะบอกเอ้ยมึงไปทำธุระให้เสร็จก่อนไปมึงทะเลาะกับเมียมาไหมเนี่ยหรือมึงทะเลาะตำรวจบ้านมาหรือเปล่าใช่ไหม
บ่นตลอดเวลา
มันมาปุ๊บมันหงุดหงิดไปหมดอ่ะ
เออครับ
ที่สำคัญมันฉีกอะไรนะทะเลาะกับผู้ตัดสินน่ะ
อืม
มึงทะเลาะกับผู้ตัดสินมึงแพ้ทั้งชีวิตน่ะผมก็บอกแล้วถูกไหมมีใครนักบอลทะเลาะกับผู้ตัดสินแล้วชนะมั้งไม่มี
เออครับ เออ
มันก็ทำอยู่นั่นน่ะผมก็ไม่เข้าใจแล้วก็โค้ชก็ไม่ห้ามไม่ปรามไม่บอกใครก็ไม่พูด
เออ น่าจะหิวใบเหลืองแหละพี่
โอ้
<laughs> อ่ะ
เอากลับมาแมนยูได้ไงวะเนี่ย
กลับมา <laughs> แวะไปนิดนึงแวะไปนิดนึง เอาพี่คู่ใหญ่ลิเวอร์พูลเจอเชลซีลิเวอร์พูลเล่นในบ้านพี่ อาร์เนอร์ดวลกับมาเลสกาโค้ชใหม่ทั้งคู่คิดว่าจะออกหน้าไหนพี่
ผมว่าไม่ง่ายแต่ว่าด้วยปัญหากองหลังเนี่ยที่โฟฟาน่าโดนแบนกูกูเรย่าโดนแบนเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นปัญหาแล้วเพราะว่า ต้องแก้ไง
ครับ
ต้องหาตัวที่ไม่ใช่ตัวหลักมาเล่นเพราะว่าโฟฟาน่ากับกูกูเรย่ามันคือตัวหลักไง
ครับ
กูกูเรย่ายืนแบ็กซ้ายโฟฟาน่ายืนเซนเตอร์แบ็กแล้วใครจะมาเล่นแทนถูกไหมเวก้า
ครับ อืมเวก้า
เนี่ย จะไหวไหมอ่ะ
ก็
เจอซาร่าใช่ป่ะ
โอ้โห
แล้วกู้เซนเตอร์โควิลยืนกับใคร
อืม
ยืนกับใครก็หวาดเสียวอีก
อืม
ตรงนี้แหละผมเลยมองว่าเชลซีจะเสร็จตรงนี้ นะ
คิดว่า ถึงแพ้
ผมว่าลิเวอร์พูลชนะแต่จะเป็นเกมสนุกนะ
ประมาณ นะ
ชนะ สัก 2-1 แล้วกัน
คือถ้าออกสกอร์นี้แปลว่าพี่เม้งก็มองว่าเชลซีก็มาบวกเหมือนกัน
เชลซีมันพร้อมบวกอยู่แล้วคือหน้าเชลซีชนะก็มีนะเพราะเขาไม่กลัวไง
ครับ ครับ
ถ้าหลังลิเวอร์พูลลอยแล้ว เป็นอย่างที่เราเห็นเนี่ย
อ่า
โอ้โหเจอแจ็คสันเข้าไปเจอมาดูเอเก้พาวเมอร์มันก็ไม่ธรรมดา
โอ้เพราะมันพุ่งขึ้นสี่ตัวพร้อมกันเลย
ใช่ ซานโชถ้าคืนนั้นมันจั่วติดก็น่ากลัว
<laughs> เพราะว่า เซนเตอร์ลิเวอร์พูลก็ชอบยืนสูงอยู่เหมือนกันนะจังหวะสวนเนี่ยอันตรายเหมือนกัน
ใช่ แบ็ คสองข้างก็ มีช่องว่างอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลอยู่ในแอนฟิลด์อ่ะ ได้เปรียบเยอะ
อืม
ผมเลยมองว่าน่าจะชนะ
อ่า ได้ครับคู่บิ๊กแมตช์นะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะ2-1นะครับผม